สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอกกับช่องอ๊คซังปากเป็ดนะคะ สวัสดี <laughs> แอบหนวกหูนิดนึง วันนี้นะคะเราจะมาลองตัว slicer นะคะ ตัวใหม่ นี้เลยเพิ่งซื้อมาเพราะว่าเห็นในทีวี เป็นประเภทเชื่อคนง่าย คือมันข้อดีตรงที่ว่าเขาบอกว่าใบมีดนะคะ วันนี้เรามีลูกมือนะ ใบมีดนะคะ มันจะเป็น โทนเนลหรือคือเป็นอุโมงค์ ก็คือว่าเราสามารถสไลด์ไปแล้วสไลด์กลับได้เลย คือปกติแล้วอะตัว slicer แบบเนี้ยมันจะสไลด์ ปื๊ดไปแล้วมันก็ต้องเวลากลับมันก็จะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ถูกสไลด์ใช่ปะคะ แต่เนี้ยมันจะสไลด์ทั้งไปแล้วก็กลับ เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันเลยดีกว่า พอดีว่านะคะเรามีมะละกอที่คาดว่าจะเป็นมะละกอล็อตสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลองใช้กับอันนี้กัน แล้วเขาบอกว่ามันคม เหมือนกับว่าใช้มีดเลย เพราะปกติเนี่ยบางทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใบมีดมันไม่คมอ่ะ มันก็จะแบบ ต้องใช้แรงเยอะ แล้วบางทีมันก็สไลด์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้กันค่ะ เมนูวันนี้ทำอะไรคะ ส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
พายพี่โยทำเลย มะละกอเอาอันไหนอ่ะ 細い方
そうだね、細い方だね。
หนัก ข้อดีของอันนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวแหว่งแบบนี้ เขาบอกเอาไว้ นี่ให้มันล็อกกับขอบ ให้มันไม่ขยับ <laughs> ขอบถ้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองสไลด์กันเลย จะมีมาซื้อ
こういいのかな、こうかな。
ออกแรงอยู่เหมือนกัน
難しいね。
まあ切ってもいいけどね。どう？形的。
これは、
เส้นสวยมาก。そんな入れないよ。切ったのがそんな。
うん
全然楽。
うんうん。
うん。
種が。
えー、いいね。
ちょっと映すね。
วันนี้จะกินเท่าไหร่ คนนี้พอแล้ว
どれくらいちっちゃくなる？
いつもあんちゃんはにひゃくごじゅうよ。
あ、にひゃく、にひゃく、すげえ食ってんな。
これくらいでいい。
そうですね。
นี่ มันสวยเหมือนไอ้นี่เลยนะแค่เบ็ดสิบเซนกิริくるくる回す。
うん、そうだね。回しながら。
อืม พี่โย พี่โย พี่โยคะ
か。
เมย์จดสูตรไว้ レシピ書いてあるから
うん。
自分でやるときにこれを
はい。はい。タイ語ですけど頑張ります。
เนื้อ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีมะเขือเทศ เนื้อย่าง ส้มตำ คือมันกรอบมาก มันกรอบมากนะคะ นั่นคือมันเหมาะกับการที่จะแบบสไลด์ สไลด์ผัก ทำสลัด ไม่ว่าจะเป็นแตงกวา แครอท หัวไชเท้า อะไรอย่างนี้ แล้วมันก็เหมาะมากกับการทำส้มตำนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยกว่า
อร่อยค่ะ
อืม
ไปแล้ว นี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ